ใจเย็นๆวันที่28นะ เพราะว่าวันนั้นเมืองโบราณสมุทรปราการเขาจัดงาน นะจัดงานอะไรรู้ไหมชื่องานที่จริงเขาจัด งานตั้งก่อนเรื่องนี้จะเกิดนะ ตั้งแต่เดือนก่อนแล้ว งานนี้คือเขานิมนต์หลวงตาไปเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ งานอะไรรู้ไหมชื่องาน รวมพลคนรักชาติ ระลึกวีรกรรมทหารกล้า108 ปี ธงชาติไทย เห็นไหม พอดีหลวงตาก็เลยนึกว่า15 ล้านเนี่ยเราจะประกาศ เปิดรับให้ระดมทุนวันที่28นะ กันยาเนี่ยจะถึงเนี่ยนี่งานเนี้ย งานนี้มันเกิดลงตัวกันพอดีรวมพลคนรักชาติเห็นไหม ระลึกวีรกรรมทหารกล้าเห็นไหม108 ปีธงชาติไทยเห็นไหม เข้ากับ งานเลย จังหวะเหมาะสมกันมาก หลวงตาก็เลยว่าวันที่28นี้ นะ ค่อยจะเริ่มตอนนี้ใจเย็นๆหลวงตาว่า ฮะ เราจะเปิด รับ นะ นะ คนไทย ไม่ว่าใครไม่ว่าพระช่วยกันได้นะ หลวงตาบอกครูบาอาจารย์ อยากร่วม ถามว่า มีคนเสนอนะ ว่า ทำไมหลวงตาไม่ให้คนนั้นคนนี้รับผิดชอบไปเลย ไม่ได้ไม่ได้หลวงตาอยากให้มีส่วนร่วม นะคนละ10 บาท100 บาท50 บาทเนาะ อยากให้คนไทยเรามีส่วนร่วม ที่จริงเศรษฐีเมืองไทยเนี่ยโอ้ยเขาออกคนละ100 ล้านเขายังไม่กระทบหรอกจริงไหมเขาก็รักชาติรักแผ่นดินเหมือนกันจริงไหมล่ะ แต่ หลวงตาคิดว่า อยากให้เราคนไทยทุกคน เนาะ เห็นไหมหลวงตามหาบัวหลวงตาบรรดา ยังทำผ้าป่าช่วยชาติเลย เห็นไหม ได้ทองคำตั้ง15 ตัน16 ตัน15 ตันกว่าๆมันก็จำไม่ผิด ยอดเงินอีกทั้งดอลลาร์ทั้งเงินสกุลต่างๆเงิน เป็นหมื่นล้าน มันจะไปยากอะไร อันนี้15 ล้านเนี่ยไม่ยากหรอก หลวงตาเห็นปฏิปทาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตาบรรดาหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน เห็นไหม องค์ท่าน ยังช่วยชาติเลยช่วยแผ่นดินเลย จริงไหม แล้วเราเป็นลูกหลานเป็นขี้ผึ้งขี้เทียนเราจะทำไม่ได้เชื่อหรือตามปฏิปทาพ่อแม่ ช่วยชาติช่วยแผ่นดินจริงไหม เพราะฉะนั้น ไม่ได้มีความกังวลเลย นะ เพราะฉะนั้น เราชาวไทยเนาะ คนไหนไม่มีเงินก็เอาทองคำมาได้นะ นัดพบกันที่เมืองโบราณวันที่28นะลองดูกูจะเอาทองคำด้วย ใครมีทองคำเอามาก็ได้นะสักตันหนึ่งเนี่ย รวมกัน <laughs> จริงไหมยิ่งทองขึ้นราคาอยู่นะ ดีกว่าส่งไปเขมรเนาะ จริงไหม โอ้ส่งไปเขมรตั้ง เท่าไหร่วะจริงไหมส่งมาเข้า นะ คลังเมืองไทยไม่ดีกว่าเหรอเนาะนี่รวมพลคนรักชาติระลึกวีรกรรมทหารกล้า เนาะครบ108 ปีพระราชทานธงชาติไทย นี่วันที่28กันยายน2568เรานัดพบกันที่เมืองโบราณ ใครไม่ได้ไปก็จะเปิดให้โอนได้ เนาะวันนั้นเนาะ โดยถือว่าทำบุญกับหลวงตาก็ได้ มันค่อยไม่มีปัญหา จริงไหม คือไม่มีปัญหาเรื่องเดี๋ยวก็หาว่าฟอกเงินเดี๋ยวก็หาว่าใช้เงินผิดประเภทอีกถือว่าทำบุญกับหลวงตาทำบุญสร้างถนนกับหลวงตาเนี่ย นะ จบ เนาะ หลวงตาก็จะนำปัจจัยนี้ไปสร้างถนน